เพื่อนๆอยากได้สูตรวิธีทำแกงอ่อมเนื้อไหมครับ เดี๋ยววันนี้ครัวคุณชินอร่อยง่ายสไตล์บ้านๆจะพาเพื่อนๆไปทำแกงอ่อมเนื้อกินกันครับ เพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยทำสามารถแชร์เก็บเอาไว้ทำตามได้เลยนะครับ ดูคลิปจบแล้วทำเป็นแน่นอนครับ อร่อยอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มทำพร้อมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกผมจะเอาตะไคร้มาซอย ใช้ทั้งหมดสามต้นนะครับ จากนั้นเอาข่ามาหั่นเป็นแว่นๆครับ จากนั้นเอาต้นหอมมาหั่นครับ หั่นชิ้นยาวหน่อยนะครับ จากนั้นเอาผักชีลาวมาหั่นครับ หั่นยาวๆเหมือนกันครับ จากนั้นเอามะเขือมาหั่นครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะครับ จะได้สุกง่ายๆ หั่นเสร็จแล้วเอาไปแช่น้ำเกลือไว้นะครับ จะได้ไม่ดำ จากนั้นเอากะหล่ำปีมาหั่นครับ จากนั้นเอาเนื้อมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ ผมใช้เป็นเนื้อติดมันนิดนึงนะครับ ไม่เยอะ ถ้าใครชอบติดมันเยอะๆก็สามารถใช้ได้นะครับ จากนั้นเอาพริก รากผักชี ตะไคร้ ข่า ใส่เกลือป่นไปเล็กน้อยนะครับ จากนั้นตำได้เลยครับ จากนั้นใส่หอมแดงลงไปครับ ตำต่อเลยครับ ตำพอหยาบๆพอนะครับ เท่านี้ได้แล้วครับ จากนั้นตั้งหม้อจุดไฟ ใส่เครื่องแกงที่เราตำเมื่อกี้ลงไปผัดครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ จากนั้นใส่เนื้อลงไปครับ ผัดต่อได้เลยครับ ผัดต่อให้เนื้อเปลี่ยนสีนะครับ จากนั้นใส่น้ำปลาร้าไปสามทัพพีนะครับ คนให้เข้ากันครับ จากนั้นเติมน้ำลงไปครับ ปิดฝาทิ้งไว้ให้เนื้อสุกเลยนะครับ ระหว่างนี้จะเกิดฟองให้ช้อนฟองออกด้วยนะครับ จากนั้นใส่มะเขือลงไปครับ ปิดฝาไว้ให้มะเขือสุกเลยนะครับ มะเขือสุกแล้วเปิดฝาได้ครับ ชิมรสชาติดูครับ จากนั้นปรุงรสด้วยผงนัว ผงปรุงรส ข้าวคั่ว คนให้เข้ากันครับ ชิมดูครับ ผมจะเพิ่มน้ำปลาร้าไปอีกนิดนึงครับ ชิมดูใหม่ครับ อืม อร่อยเข้มข้น นัวหอมปลาร้ามากๆเลยครับ จากนั้นใส่กะหล่ำปีลงไปครับ ตามด้วยต้นหอม ตามด้วยผักชีลาว แกงอ่อมขาดไม่ได้เลยนะครับ คือผักชีลาว จากนั้นคนทุกอย่างให้เข้ากันครับ ขั้นตอนสุดท้ายใส่พริกกะเหรี่ยงและใบมะกรูดลงไปครับ คนอีกรอบหนึ่งครับ เท่านี้เสร็จแล้วครับ แกงอ่อมเนื้อ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นก็ได้นะครับ ถ้าไม่ทานเนื้อ ไม่ยากครับ ลองเอาไปทำตามดูนะครับ อร่อยแน่นอนครับ จะทานกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็เข้ากันดีนะครับ หรือใครจะเอาไปเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับ เพื่อนๆดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอให้เพื่อนสนุกกับการทำกับข้าวนะครับ